จากกล้ามเนื้อที่อยู่ในบริเวณของกระพุ้งแก้มและคอเนี่ยนะครับมันทำงานช้าลงมันมีภาวะเกร็งเคี้ยวอาหารก็ไม่ละเอียดนะครับและในขณะเดียวกันกล้ามเนื้อที่เกร็งก็ไม่สามารถที่จะส่งอาหารลงไปที่หลังคอได้หมดเพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยผู้ป่วยพาร์กินสันที่กลืนเนี่ยเราพูดง่ายๆเหมือนกับการกลืนที่ไม่มีประสิทธิภาพกลืนได้
ครับ อ๋อ อืม
อืม
ไม่หมดมีเศษอาหารเหลือพอเศษอาหารเหลือบางทีเหมือนกับทานหมดแล้วนะครับผู้ดูแลไม่ทราบมีเศษอาหารอยู่ตรงนี้นิดๆอยู่ดีๆมันก็ลงปึ๊ดลงไปในที่หลอดลมอะไรต่างๆนี้เป็นต้นก็ทำให้เกิดภาวะในเรื่องของการสำลักติดเชื้อปอดบวมอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น
โอ้นี่แปลว่าน่าจะอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้เลย
อืม
ครับ
นะฮะ
กลืนน้ำก็ลำบากแล้วค่ะคนที่เป็นโรคนี้นะคะแล้วตอนนี้ค่ะคุณหมอมีเรื่องของงานวิจัยที่จะช่วยกลุ่มผู้ป่วยพาร์กินสันที่เขามีภาวะกลืนลำบากบ้างไหมคะ
นั่นสินั่นสิ เออ
ครับจริงๆงานวิจัยที่เราทำนะตอนนี้เราพยายามที่จะใช้ เรื่องของโรคพาร์กินสันเป็นโมเดลนะครับแต่เราอยากที่จะให้มันมีผลต่อผู้สูงอายุในวงกว้างได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่า
ครับ
จริงๆการรักษาเรื่องของการกลืนลำบากนี่ไม่ง่ายเลยนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องยาอย่างเดียว
อืม
มันไม่มียาไหนที่บอกว่าคนไข้ทานแล้วกลืนดีขึ้นทันที มันไม่มีนะครับมันต้องอาศัยองค์รวมว่ายาพาร์กินสันส่วนหนึ่งช่วยให้เรากลืนได้ง่ายขึ้น
ครับ อ่า
นะครับออกกำลังกายในจุดตรงนี้แต่สิ่งที่สำคัญอีกอันนึงคือเราต้องแนะนำเขาว่าเขากินยังไงให้ปลอดภัยสามมื้อต่อวันหรือแม้กระทั่งดื่มน้ำหลายๆครั้งต่อวันซึ่งบางครั้งไม่ง่ายนะครับเพราะว่าผู้สูงวัยเขาก็จะติดนิสัยที่เขาเคยทำมาก่อนหรืออะไร
อ๋อ ความเคยชินใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ต่างๆแม้กระทั่งเราเองแม้กระทั่งเป็นแพทย์นะครับ
ครับ
เราเป็นแพทย์เราอยู่เวรเราต้องทานเร็วเราต้องอะไรต่างๆเราก็จะชินไม่รู้คุณบอยกับคุณนุ่นต้องทาน
อ่า
เป็นเหมือนกันค่ะ
เร็วด้วยหรือเปล่าในลักษณะแบบนี้
<laughs> เคี้ยวอาหารไม่ละเอียด
แทบจะไม่ได้เคี้ยวอะค่ะกลืนเลยค่ะเอาเข้าปากแล้วกลืนเลยประมาณนั้น
<laughs>
เพราะฉะนั้นคำแนะนำที่บอกว่าโอ้ต้องเคี้ยวสามสิบทีก่อนค่อยกลืนอะไรต่างๆในทางปฏิบัติยากมากนะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เรามักจะแนะนำผู้ป่วยและผู้สูงวัยก็คือว่า
นั่นสิครับไม่ไม่มีเวลานับ
เขาจะต้องค่อยๆทานอันนั้นหนึ่งใช่ไหมครับช้อนอาหารคำอะไรต่างๆต้องเล็กลงนะครับแต่ที่สำคัญอันนึงคือเราอยากให้เขาเวลาเคี้ยวอาหารเสร็จจะกลืนเนี่ยเขาก้มคอแล้วกลืน นะครับซึ่งจริงๆมันยากนะครับ
อืม
อืม
ที่คนเราจะคอยเตือนตัวเองตลอดว่าเคี้ยวเสร็จ ก้มคอแล้วกลืนผมกับอาจารย์วรงค์พรเราทำวิจัยด้วยกันเราสังเกตดูคนไข้ก็ลืมตลอดเวลาว่าปุ๊บนะครับโดยเฉพาะเวลาดื่มน้ำเนี่ยเขาจะเงยคอพอเงยคอปั๊บเนี่ย เอ่อหลอดลมมันเปิด
อ๋อ
ไอ้ฝาปิดหลอดลมมันจะปิดไม่สนิท
เปิด
ครับแล้วก็น้ำก็จะไหลลงไปอันนี้เป็นความเสี่ยงมากๆ
สำลัก อ๋อเราเห็นเราเห็นบางผู้สูงอายุบางท่านเวลากลืนยาเหมือนกันและกินน้ำอ่ะเขาจะกระดกแบบปุ๊บ
ค่ะ
ครับ
ปุ๊บอันนี้ยิ่งเสี่ยง
ครับอันนี้คุณบอลมันเป็นเทคนิคที่เขาพยายามที่จะช่วยทำให้เขากลืนได้ง่ายนะครับเพราะว่าเพราะว่ากลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มนี้ปัญหาคือกล้ามเนื้อตรงนี้เขาไม่แข็งแรงพอที่จะทำให้ยาหรืออาหารไปถึงหลังคอได้เพราะฉะนั้นเขาจะใช้วิธีเหมือนกับคล้ายๆกระดก
อ๋อ เหมือนดันเข้าไป
เพื่อให้มันเข้าไปที่หลังคอแต่ว่าจริงๆมันเพิ่มความเสี่ยงของเขาเองเพราะว่าบางครั้งมันไม่ไปแค่หลังคอนะ
อ๋อ
อืม
ครับมันลงปึ๊ดลงไปในลักษณะแบบนี้แล้วก็ แล้วก็ผู้ใหญ่หลายๆท่านติดการทานยารวมกัน